ฮัลโหล ความรักราศีเมษประจำเดือนเมษายนนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง เหมือนจะเปิดไพ่ให้ห้าใบนะคะ มาดูกัน The Strength ช่างเงียบและเกรงขามนิ่ง สยบความเคลื่อนไหวค่ะ ใบที่สอง หกเหรียญ คุณพร้อมที่จะให้นะ เป็นความรักที่ดี ใบที่สาม สามเหรียญ เป็นผู้ให้เช่นกัน ใบที่สี่ อัศวินถือเหรียญ ว้าว เต็มไปด้วยเงินนะ ใบที่สาม สามคทานะคะ คุณพร้อมที่จะรอแล้วก็ให้ แต่คุณก็เลือกที่จะนิ่งเงียบ ดูท่าทีของเขาก่อนว่าจะยังไง ความนิ่งของคุณอาจจะทำให้เขาคิดว่าคุณน่ะไม่ได้สนใจเขา แต่เปล่าเลย ในใจลึกๆแล้ว คุณพร้อมที่จะให้ และรอโอกาสเมื่อพร้อมที่จะพุ่งเข้าไปหาเขาอยู่เสมอ ราศีเมษอย่านิ่งมากนะคะ